สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับท่านลิปผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านว่าเหรียญสิบบาทปีปศนี้ราคาดีขนาดไหนครับตอนนี้นักสะสมกําลังวิ่งหาการุดอยู่คนัคบตอนนี้นะครับท่านถ้าใครมีอยู่ในมือรับรองเลยว่ารวยไม่รู้เรื่องแน่นอนเลยนะครับ สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่พนพนพนนอนน้องน้องทุกท่านครับก็ผมแพกเตนานาคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับแต่คนอื่นขอให้พี่พี่เพื่อนเพื่นพนนอน้องน้องทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และที่สําคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ มีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูได้ชมนะครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นตีพศอะไรจานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับจุดซื้อขายอยู่ที่ตรงไหนผมจะชี้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูเลยเลยครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสีทองล้วนๆกลายเป็นสีดำนั้นเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับรีบปหนน่่อยคัทา คุิปน์อรุณจริดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รับการที่เก้ากับ่ายงานมากันนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบั่งเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองสรับเรียบนะครับสลับเดือนเสบาาเดือนนี้ก็คมสัดเจ้าบนขวดกับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่แต่น้อยมากนะครับท่านสลับเดือนนี้นะครับดูวใกล้ไปเลยครับเห็นไหมชัดเจนนะครับท่านก็มีรายการสืกร้อนนิดนหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแต่ไม่มากอะไรเลยนะครับท่านมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีปศอะไรเออนี่ครับประเทศไทยครับ อักษรบิลสามตัวทีมีอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาครับพอรอตทัพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านสําหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสี่บันดบที่หายยากนะครับท่านส่วนตรงกลางคือพระปางวัดเอรุนลวบาลามจับลงมาอันนี้คือแม่นางเจ้าพระยาและล่างจุดคือสิบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลรบินครับจุดซื้อขายมีอยู่แค่สามจุดเดียวนะครับท่านจุดแรกเลยครับเต็มตรงครับปีพศครับคือปีพศนี้นะครับจุดที่สองก็ตรงไหนนะครับนี่ครับขอบนี้ครับ สีทองกินสีนี่ขึ้นขึ้นไปแล้วครับท่านที่ตรงประเทศไทยนี่ครับนีนไหมนี่ครับจุดที่สองนะครับจุดที่สามนะครับอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับจุดที่สามอยู่ด้านหน้านี่ครับนี่ครับสังเกตดูตรงนี้ครับมันฝั่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาไม่รู้ครับเนี่ยฝั่งนี้ครับไม่ใช่ครับฝั่งนี้ครับเนี่ยนี่ครับตรงนี้ครับสระอูครับเกือบหายไปแล้วครับนี่ครับจุดที่สามกัตัวนี้ครับสระอูครับนี่ครับนี่ครับหายไปครึ่งหนึ่งครับนี่ครับ เพราะว่าสีทองกินนี่ขึ้นไปลึกมากเลยครับนี่นะครับสามจุดนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ยสําหรับเหรียญนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่บหกมิลเมตรน้ําหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านในดัชนีนั้นตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบาทครับท่านส่วนเหรียญนี้นะครับสามจุดนี้ก็ได้ไปแล้วครับเหรียญละสองร้อยบาทได้แน่นอนเลยนะครับ